ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกห้องสูตรคำนวณ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในคลิปสองตัวบนนะครับคลิปสองตัวบน สูตร <coughs> นี้นะครับเป็นสูตร การใช้เลข วิ่งนะครับการใช้เลขวิ่งหรือผมจะเปลี่ยนตอนนี้ผมจะเปลี่ยนไปอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นการผันแปรจาก สูตรที่เคยให้กับเพื่อนๆสมาชิก คือมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือกลุ่มตัวเลขนะครับกลุ่มตัวเลขที่จะมาในสองตัวบน หลังจากนั้นเราได้กลุ่มตัวเลขมาแล้วเนี่ยเราเอาตัวเลขมาเขียนดูว่า บทสรุปแล้วเนี่ยนะครับบทสรุปแล้วเนี่ยว่าตัวเลข ทั้งหมดมันได้กี่ตัวหลังจากนั้นเรามาจับคู่เป็นสองตัวบน ซึ่งสูตรนี้นะครับ <coughs> สูตรนี้วิธีการคำนวณมันก็คือการใช้ตำแหน่งหลักหมื่นแล้วก็หลักพันมาบวกกัน โดยปกตินะครับโดยปกติสูตรนี้ก่อนที่ผมทำการผันแปรสูตร เราจะใช้หมื่นกับพันมาบวกกัน ได้เท่าไหร่ นะครับได้เท่าไหร่ เหมือนงวดนี้นะครับสาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า เราคำนวณงวดที่จะถึงเลยนะครับ แปดบวกสี่เท่ากับสองครับ คือสิบสองก็คือสอง สองกับสามนะครับจะเป็นตัวเด่นที่จะมาในสามตัวบนนะครับหรือจะมาในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยตัวหลักเลยนะครับจะมาในตำแหน่งหลักสิบกับหลักหน่วยแต่งวดที่ผ่านมา ไปดีดขึ้นไปอยู่ที่ตำแหน่งหลักหลักอะไรครับหลักร้อยนะครับ มันก็น่าเสียดายนะครับงวดที่ผ่านมาแต่เรายังใช้สูตรนี้อีกนะครับ สูตรนี้นะครับ <coughs> โดยปกติเนี่ยเมื่อเราได้สองกับสามนะครับเราจะเอาสองเนี่ยไปบวกห้านะครับ ก็จะกลายเป็นเจ็ด สามไปบวกห้าก็จะกลายเป็นแปด นะครับอ่ามันจะได้จริงๆมันจะได้คือสามเราเขียนได้คือสอง สามอ่าเจ็ด แปดนะครับสอง สามแล้วก็เจ็ด แปด นี่คือกลุ่มตัวเลขคือสอง สาม เจ็ด แปดมันอาจจะมาในสองตัวบนนะครับ เราก็ต้องจับไปจับมาจับไปจับมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรายืดสูตรล่ะครับเราตกแต่งสูตรเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อก่อนนะครับเพราะยังมีสูตรอีกหนึ่งตัวคือเราแยกฝั่งเลยนะครับว่าเลขใดจับคู่กับเลขใดอันนี้เพื่อนๆต้องรอหน่อยนะครับรออีกสักแป๊บเดียวนะครับขอผมอธิบายเกี่ยวกับสูตรตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อได้สองกับสามนะครับเราจะเอาสองเนี่ยบวกไปอีกสามนะครับก็จะกลายเป็นห้า ห้าดีดขึ้นไปเป็นหกนะครับ แล้วก็เราเอาห้าไปบวกอีกสองก็กลายเป็นเจ็ด เจ็ดดีดไปก็คือเป็นแปดเป็นเก้า แล้วก็เจ็ดบวกไปอีกห้านะครับเป็นสอง สรุปแล้วนะครับตัวเลขมันจะได้คือสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า หกนะครับ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า หกเนี่ย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จับคู่ครับการจับคู่ตัวเลขเหล่านี้นะครับก็คือเอาสอง สามนะครับสอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง หก สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หก แปด เก้า แปด หก แล้วก็เก้า หกนะครับ อันนี้เราต้องเขียนไปกลับนะครับถ้าสอง สามเป็นสาม สองด้วย สอง ห้าเป็นห้าด้วยนะครับสาม ห้าคือห้า สาม สาม เจ็ดคือเจ็ด สามนะครับ เมื่อเราเขียนออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นกลุ่มตัวเลขที่เป็นสองตัวบนไปกลับนะครับ สองตัวบนไปกลับซึ่งมันจะได้ทั้งหมดสี่สิบสองคู่นะครับ นี่คือตัวเลขสองตัวบนสี่สิบสองคู่ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราไปดู ค่า x สิบหน่วยบนนะครับ ค่า x สิบหน่วยบนของเรารอบนี้ก็คือเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ กลายเป็นว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ในคู่ใดนะครับคู่นั้นก็มีโอกาสที่จะมาสูงสุดนะครับมันอาจจะไม่มาตามก็ได้นะครับมันอาจจะมาตัวที่เราตัดทิ้งก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะทำตามสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีสองนะครับ สาม ห้านะครับ มีห้า เจ็ด แปดตัดครับ อ่านี่ตัดออกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่มีสามนะครับมีห้านะครับเก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเจ็ด หก แปด หก เก้า หก อ่าตัดออกนะครับ ยกเว้นที่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นองค์ประกอบนะครับ อ่ะตัดออกได้กี่คู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัดออกสิบสองตัวนะครับก็จะเหลือสาม หก หก เหลือสามสิบคู่ครับ สำหรับสองตัวบนนะครับเหลือสามสิบคู่ เห็นไหมครับ นี่คือถ้าเกิดเราไม่แยกฝั่งนะครับเราไม่แยกฝั่งสูตรต่อไปเป็นสูตรแยกฝั่งนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูเกี่ยวกับ สองตัวบนอีกหนึ่งสูตรนะครับเราจะใช้หลักเกณฑ์การคำนวณ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่เรามาแยกฝั่ง เพื่อนๆก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เพราะว่าสูตรพวกนี้เป็นเพียงการคิดย้อนหลังนะครับ มันอาจจะมาก็ได้หรืออาจจะไม่มาก็ได้ ทีนี้นะครับ <coughs> อ่ะเรามาดู ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพอมีเวลานะครับก็จดไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับจดไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันผมจะอธิบายให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับว่าเออตัวเลขมันมาลักษณะแบบนี้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปในการจับคู่มันจะมีจับคู่เด่นจับคู่รองนะครับแล้วก็จับคู่กัน เด่นรองกันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรามาเจอกับสูตรกันก่อน อ่า เหมือนเดิมครับ เราใช้หลักหมื่นกับหลักพันเป็นตัวตั้งในการคำนวณนะครับ คือเราใช้นี่แหละครับหมื่นกับพันในรอบนี้คือแปด เจ็ด สาม สอง แปด หกนะครับเจ็ดบวกสามนะครับเท่ากับศูนย์ โดยปกติเนี่ยเรานับเพียงสองตำแหน่งนะครับแต่สำหรับสูตรนี้ผมขอยืดไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับนี่คือกลุ่มตัวแรกกลุ่มแรกนะครับ นี่คือเซตแรกนะครับ เซตที่สองครับ เซตที่สองมันก็คือหลังจากนั้นนะครับเราใช้ศูนย์ตัวที่ได้ผลลัพธ์มาเนี่ยไปบวกห้านะครับ นับต่อไปเป็นห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ห้า หกแล้วก็เจ็ด นี่คือ อีกหนึ่งเซตนะครับห้า หก เจ็ด นะครับ ฉะนั้นนะครับในการหาสองตัวบนที่เด่นนะครับเราใช้กลุ่มตัวแรกกับกลุ่มตัวที่สองเนี่ยมาจับคู่กันเลย ยกตัวอย่างนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดแล้วก็ต้องกลับด้วยนะครับ สาม สามได้เก้านะครับไปกลับเก้า สอง สิบแปดคู่นะครับมันจะเป็นสิบแปดคู่ นะครับอันนี้คือเซตแรกนะครับเซตแรก เซตที่สองล่ะ เซตที่สองมันก็คือ เมื่อเราได้ห้า หก เจ็ดแล้วนะครับเราเอาเจ็ดตัวเนี้ยไปบวกอีกสองเป็นเก้าครับ ไปบวกอีกสี่เป็นสามครับ พอเข้าใจไหมครับหลังจากนั้นจับเพิ่มนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วก็ไปกลับด้วยครับ เซตที่สามครับเซตสำรองนะครับเซตกันนะครับอันนี้เซตเด่นนะครับนี่คือเซตเด่นห้า หก เจ็ด เซตสำรองนะครับ คือเก้ากับสามเพิ่มเติมมานะครับ เซตกันนะครับคือสามกับสี่ มันจะจับลักษณะแบบนี้กันทุกงวดนะครับจับไปจับมานะครับคือเราจะแยกเลยนะครับว่าตัวที่มันเด่นคือศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมาจับกับพวกนี้เลย อ่าวันนี้เพื่อนๆพอเข้าใจไหมครับ ทีนี้นะครับในในรอบนี้นะครับอ่านี่เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมาอย่างนี้จริงๆนะครับอ่าเจ็ดเก้านะครับอ่าดูรอบแรกก่อนนะครับหนึ่งเก้านะครับมาหนึ่งเก้าครับ เจ็ดเก้าครับเก้าเจ็ดครับ อ่าแปดสามนะครับแปดสามแปดสามครับ เก้าสามครับเก้าสามมาเก้าสามครับ ห้าหนึ่งครับหนึ่งห้านะครับมาห้าหนึ่งอ่า สี่ศูนย์นะครับมาศูนย์สี่ครับ มาศูนย์สี่นะครับ หกหนึ่งนะครับมาหกหนึ่งตรงนะครับ เก้าสี่มาเก้าสี่เลยนะครับ อ่าศูนย์สามนะครับมาทั้งชุดอ่าเด่นทั้งชุด อ่ามาชุดอ่ารองกับกันนะครับคือศูนย์สามนะครับนี่ก็ศูนย์สามอ่าศูนย์สามนะครับ สองแปดครับมาชุดเด่นเลยนะครับสองแปด งวดที่ผ่านมาล่ะครับ ห้าเก้านะครับ มาเก้าห้านะครับอ่าสองแปด มาดูรอบนี้กันเลย ว่าตัวเลขมันจะได้ตัวใดนะครับ อ่าสามแปดสี่สามเก้าห้านะครับแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองนั่นคือสองนับต่อไปคือสองสามสี่นะครับ ได้สองสามสี่เป็นกลุ่มแรกนะครับเป็นตัวตั้งเลยสอง สาม สี่ หลังจากนั้นนะครับเอาสองตัวแรกครับ ไปบวกอีกห้า เป็นเจ็ดครับนับต่อไปเป็นแปดเป็นเก้านะครับ ชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็คือสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็กลับด้วยนะครับ จากสอง เจ็ดเป็นเจ็ด สองจากสอง แปดเป็นแปด สอง จากสอง เก้าเป็นเก้า สอง สาม เจ็ดเป็นเจ็ด สาม สาม แปดเป็นแปด สาม สาม เก้าเป็นเก้า สาม สี่ เจ็ดเป็นเจ็ด สี่ สี่ แปดเป็นแปด สี่ สี่ เก้าเป็นเก้า สี่ นี่คือเซตแรกครับ เซตเด่นนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดตัวนะครับชุดเด่นคือสิบแปดตัว ชุดสำรองล่ะครับชุดสำรองก็คือหลังจากนั้นนะครับเก้าตัวเนี้ยบวกไปอีกสองเป็นหนึ่งครับ แล้วก็บวกไปอีกสี่เป็นห้าครับ ชุดสำรองฉะนั้นก็คือสอง หนึ่ง สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้าแล้วก็ไปกลับด้วยนะครับ ชุดกันครับ ข้างล่างนี่เลยครับ นี่แหละครับเก้าตัวนี้นะครับบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือ หนึ่งครับนับต่อไปเป็นสองครับ นี่คือชุดกันนะครับ จับครับสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง พอเข้าใจไหมครับอ่า แต่ว่าสอง หนึ่งเนี่ยถ้าเราจับกันแล้วเนี่ยมันมีซ้ำกับชุดสำรองนะครับผมเลยไม่เขียน ผมเลยไม่เขียนผมสรุปมาให้อย่างนี้แล้วนะครับว่าในรอบนี้ สองตัวบนนะครับชุดที่เด่นที่สุดคือสอง เจ็ด แปด อ่า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่นะครับ นี่คือชุดที่เด่นที่สุดในสองตัวบน สำรองครับสอง หนึ่ง สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ ห้า สอง หนึ่ง สาม ห้า สาม หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ตัวกันครับสอง สองนะครับ สาม สอง สี่ สอง สอง สาม สอง สี่ เอาละสิ เรามาดูกันก่อนนะครับสอง เจ็ด สอง แปด สาม เก้า สี่ เจ็ดเนี่ย อ่ามันไปตรงกับในสูตร นี้บ้างหรือเปล่านะครับสูตร อ่า เพื่อนๆต้องลองเขียนนะครับและลองเทียบกันดูว่าตัวเลขคู่ใดที่มันชนกันนะครับ ตัวเลขคู่ใดที่มันชนมันก็ชนกัน ก็เกือบจะครบนะครับฉะนั้นนะครับในสองตัวบนเนี่ยตัวเลขที่คาดว่าน่าจะมาในสองตัวบน ตามสูตรของเรานะครับก็จะมีกลุ่มตัวเลขเหล่านี้ ทีนี้นะครับ <coughs> ถ้าเราจะเอาค่า x สิบหน่วยไปตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อนๆดูให้ดีนะครับตัดไม่ได้เลย นะครับตัดไม่ได้เลยจริงๆ แต่ เอาเป็นว่าที่ที่ผม คิดว่าคาดว่านะครับ ในกลุ่ม นี่แหละครับสอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สองนะครับ แล้วก็จะเป็นสาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด สาม สาม แปดนะครับ เท่านี้ครับที่ผมชอบนะครับที่ผมชอบนะครับอันนี้คือที่ผมชอบตัวอื่นก็ลองดูนะครับเพราะว่า โดยปกติเนี่ยผมจะ ยึดสองตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ยึดสองตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับผลลัพธ์เนี่ยผมจะยึดสองตัวนี้เป็นเกณฑ์แต่นี่ผมขยายไปนะครับ เพราะอะไรครับถ้าเกิดเรายึดสองตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับงวดที่ผ่านมาที่ออกเก้าห้าอันตัวนี้มันจะไม่ถูกนะครับ ฉะนั้นผมเลยต้องยืดไปเป็นสามตำแหน่งอันนี้ผมพูดความจริงนะครับไม่ได้ทำให้แบบดูสวยหรูนะครับแต่เราหาวิธีที่จะกันให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเราจะได้ถูกรางวัลกัน <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผมขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับ <coughs> อ่า ในการคาดการณ์นะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างงวดต่องวดนะครับเห็นไหมครับลวกออกหก สอง แปดเนี่ยมันลดมาเป็นห้าก็ได้มันเพิ่มไปเป็นเจ็ดก็ได้ มันเพิ่มไปเป็นสามก็ได้มันลดไปเป็นหนึ่งก็ได้ มันเพิ่มไปเป็นเก้าก็ได้มันลดไปเป็นเจ็ดก็ได้นะครับ มันมาครบนะครับ สาม เก้า ห้าหรือจะมันอาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะครับ นี่คือกลุ่มตัวเลขที่มันมีความสัมพันธ์ระหว่างงวดที่ผ่านมากับงวดที่จะถึงนะครับ แล้วถ้าเป็นงวดนี้ล่ะ สามนี่อาจจะเป็นสองก็ได้นะครับอาจจะเป็นสี่ก็ได้อาจจะเป็นแปดก็ได้อันนี้อาจจะเป็นศูนย์นะครับอาจจะเป็นแปดนะครับอาจจะเป็นสี่นะครับอาจจะเป็นหก อืม มันก็น่าคิดอยู่หลายเรื่องนะครับมันก็น่าคิดอยู่หลายเรื่อง ทีนี้ เกี่ยวกับหลักร้อยล่ะ เกี่ยวกับหลักร้อยเอายังไงดี <laughs> เออเอายังไงดี มันมีมันมีวิธีการคำนวณแบบนี้นะครับ นี่ครับเก้าเราตั้งเก้าครับ นะครับอันนี้หนึ่งเราตั้งหนึ่งครับ อันนี้สองนะครับเราตั้งสองครับ อันนี้หกเราตั้งหกครับ เออแล้วมันก็จะมีวิธีการ ซึ่งมันก็มีหลายหลายหลายแบบนะครับ เก้า หนึ่ง สอง สามก็ได้นะครับ สอง อ่า สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ นะครับสอง สาม สี่ หก หก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมจะทำยังไงนะครับ <laughs> ผมจะให้ดูว่าผมทำยังไง อ่าเอากันแบบอ่าระยะสั้นๆนะครับเก้า เอาศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวเพิ่มตัวเลขให้เรานะครับเพิ่มยังไงครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยติดตามห้องสูตรคำนวณเนี่ยวิธีการคำนวณผมบางทีผมจะบอกว่าตัวเลขอะไรบวกกันแล้วได้สิบนะครับรอบนี้ก็เหมือนกันครับ หนึ่งบวกอะไรเท่ากับสิบครับคือเก้า นะครับนับต่อไปคือศูนย์ตัวนี้ได้เปรียบแล้วครับเพราะว่ามันมีเลขซ้ำ สามบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือเจ็ดนะครับนับต่อไปคือแปดนะครับได้หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปดนะครับ อ่าสี่บวกอะไรเท่ากับสิบครับคือหกนะครับนับต่อไปเป็นเจ็ดนะครับสอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับจะมีห้าตัวนะครับอ่า อ่าแล้วก็หก อ่าแปดบวกอะไรเท่ากับสิบนะครับสองแล้วก็บวกแล้วกับสามนะครับได้หก เจ็ด แปด สอง สามนะครับมาสามนะครับรอบนี้ล่ะ สาม เจ็ด แปดแล้วก็สองแล้วก็สามคาดว่านะครับ สอง สาม เจ็ด แปดนะครับมาในหลักร้อยนะครับสอง สาม เจ็ด แปด เอากันแบบง่ายๆนะครับเอากันแบบง่ายๆเลย <laughs> เอากันแบบง่ายสอง สาม เจ็ด แปด ทีนี้ เมื่อ สอง สาม เจ็ด แปด นะครับ เราคาดว่าน่าจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อย นะครับ สอง สาม เจ็ด แปด อ้าวมาดูกัน <laughs> นี่คือเลขวิ่งบวก กับเลขเด่นบนนะครับวิ่งกับเด่นผมทำมาทั้งหมดแปดสูตรนะครับ วิ่งมีสี่สูตรนะครับเด่นมีสี่สูตรนะครับ สรุปแล้วนะครับตัวเลขที่มันเด่นที่สุดก็คือเลข เจ็ดครับ เลขเจ็ดครับ สำรอง หกกับเก้านะครับเจ็ด หก เก้านะครับ เออจะตัดยังไงดีเนาะเจ็ด หก เก้า <laughs> มันไปคล้องจองกับสองตัวบนหมดเลยนะครับ มันไปคล้องจองกับสองตัวบนหมดเลย เอายังไงดี จับเลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้วอรี่นะครับเล่นยังไงเล่นให้ได้กำไรนะครับคำนวณให้ดีนะครับจ่ายเท่าไหร่ผลตอบรับเท่าไหร่ นะครับ คำนวณให้ดีก่อนลงทุนนะครับคำนวณให้ดีก่อนลงทุน ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาสอง สาม เจ็ด แปดนะครับ สอง สาม เจ็ด แปดไปจับคู่กับสองตัวบนทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้ จะต้องซื้อสามตัวบนทั้งหมดกี่ตัวครับ จะต้องซื้อทั้งหมดกี่ตัว แต่เราต้องซื้อสองตัวบนเอาไว้ด้วยนะครับอ่าอาจจะไม่ถูกถ้าเราไปซื้อสามตัวบน สามตัวบนเล่นตัวละบาทสองบาทนะครับ <laughs> ส่วนตัว ไอ้สองตัวเล่นตัวห้าบาทเราคำนวณให้ดีนะครับฟลุกขึ้นมานะครับ ถ้า <laughs> เกิดฟลุกขึ้นมาถูกสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนด้วยเนี่ยเราก็จะมีกำไรเพิ่มเติมนะครับ พอเข้าใจไหมครับรอบนี้ตัดได้น้อยจริงๆนะครับเพราะว่าค่า x สิบ หน่วยเนี่ย มันมาคล้องจองกันหลายตัวนะครับ มันมาคล้องจองกันหลายตัวเลยไม่สามารถระบุแต่เท่าที่ผมชอบนะครับผมชอบ สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด อ่า สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม นะครับ อ่าสำหรับคลิปสองตัวบนไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีตัวเลขที่มันคมชัดนะครับผมจะมาบอกอีกทีสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ